รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองรอง สวยทุกที่ เท่ทุกเวลา
Amazing ไทยเท่ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
บ้านของพี่ทำนาทำนาอยู่ที่อุดรธานี นะว่าเป็นบุญเฮ้ยแกต้องร้องนะ
เอ้าก็หนูเห็นพี่เสิร์ชกำลังเมามันมากหนูก็ไม่อยากจะขัดจังหวะ
อ๋อเหรอ สวัสดีฟ้านะแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมนะสัปดาห์ที่2ที่เราอยู่ที่นายูงจังหวัด
อุดรธานี
สัปดาห์นี้ต่อเนื่องเลย
ค่ะ
เราจะมาศึกษา
ศึกษา
วิไล
วิไลกาแฟ
กาแฟวิลัยกาแฟโอ้ยหนูโดนตัวไหนมาคะ
น่าจะเป็นกาแฟที่นี่แหละค่ะ
ใช่เขาบอกที่นี่นะจะเรียนรู้แบบครบวงจร
ค่ะ
ทั้งในส่วนของการคั่ว
คั่ว
การบด
บด
การดริฟแล้วก็ดื่ม
และ ดื่ม
ถ้าพร้อมแล้วเรามุ่งสู่นี่เลยหาคุณวิไล
ได้ค่ะ
คุณวิไลแต่ก่อนเขาอยู่นี่เลยนะจตร้อยจตร้อย
วิทยาลัย อ๋อทำไมล่ะคะ
คุณวิไลอยู่จตร้อยไง
อ๋อ
รายงานเกี่ยวกับการจราจร
โว้ย
โอ้ย
ค่ะพี่เสิร์ชคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปปฐมนิเทศนะคะ
มีปฐมนิเทศด้วย
มีด้วยค่ะถ้าไม่ผ่านนี่คือไม่ได้เข้า
จริงเหรอจะมี
จริง
ขั้นตอนของการคั่ว
คั่วบดดิฟและดื่มนะคะใช้เวลาแป๊บเดียวเท่านั้นเท่าที่ฟ้าฟังมาคือ3
แป๊บเดียว
วัน เดี๋ยวพี่เสิร์ช
พี่กลับมา
แป๊บเดียวแป๊บเดียวคือแป๊บเดียวจริงๆค่ะ
ไป
คาดว่า30 นาทีอะ
โอเคไป
ความเป็นมาของวิไลเนี่ยนะครับ ก็คือ ของเราเนี่ย ผม เดิมอ่ะก็เป็นผู้ปลูกกาแฟคนหนึ่งเท่านั้น เนื่องจากว่าเราปลูกกาแฟมา 18 ปีที่แล้วเนี่ย ราคาถูกมาก พ่อค้ามาซื้อกิโลละ10 กว่าบาทเฮ้ยมันไม่ใช่อ่ะเราก็เลยอย่างนี้ ก็เลยจุดประกายให้เราเนี่ยเข้ามาสู่วงการกาแฟจริงๆผมก็ไปศึกษาแล้วก็เริ่มเดินเข้ามาสู่วงการกาแฟ ในเมื่อเดินมาเต็มตัวคือปี 57 เองนะครับ มาเปิดแบรนด์นายูงคอฟฟี่ ครับนายูงคอฟฟี่เนี่ยก็เปิดแล้วผมทำมา 2 ปีแล้วให้หลังผมก็มาเปิดศูนย์เรียนรู้ ศูนย์เรียนรู้เนี่ยผมก็มาสร้างแบรนด์ต่างๆ ในภาคอีสาน ให้ความรู้กับชาวบ้าน หรือชาวไร่ ตอนนี้มีสมาชิกภาคอีสานเนี่ย8 จังหวัด แล้วก็ภาคกลางอีก ส่วนหนึ่งนะ แล้วก็มีแบรนด์ที่เกิดจากเราเนี่ย มากกว่า7แบรนด์ ที่เราแค่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังเขา หนุนเขาเท่านั้น
ขอให้ช้างลืมโขงขอให้โขงลืมไทยขอให้
ดูละครเยอะไปไหมเนี่ย
อ๋ออ้าว
ดูละครเยอะไป
อ๋อนี่คือการคั่วกาแฟเหรอคะอ๋อ
ใช่ ขอยืมหน่อย อุ้ย
อุ๊ย
เริ่มร้อนแล้วครับ
ไม่ร้อน
ร้อนแล้วมันเริ่มร้อนแล้วครับ
อ๋อแต่อันนี้ยังไม่ร้อน
เปลว
เริ่มร้อนแล้ว
เป็นเปลว
เอาเปลว
ที่มันมา
โอ้เมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นแจ่มแจ้
อันนี้อยู่ใกล้ไฟไม่ได้
หนูจะส่งตัวเองเข้าแคมป์เหรอคะ เราจะเข้าสู่การคั่วบดดิบแล้วก็ดื่ม
ดิฟและดื่มนะคะ อันนี้เรากำลังรอตั้งหม้อก่อน
ตั้งหม้อ
ใช่ค่ะ
อันนี้เรายังไม่ต้องสดให้มันร้อนๆก่อนใช่ไหมฮะ
ต้องวอร์มหม้อก่อนครับ
อ๋อ warm หม้อเอาไป warm หม้อก่อน
อ๋อวอร์มหม้ออ้าว วอร์ม
พี่วิไลบอกฟ้าไป warm หม้อ
อ๋อไปวอร์มหม้อ
ถ้าจะคั่วให้เป็น medium ก็อยู่ประมาณนี้แหละ15แต่ถ้าคั่วให้มันเกิน medium คือออกมา dark ก็ต้องมากกว่า15 medium มันจะเปรี้ยวถ้าใครชอบกินกาแฟเปรี้ยวก็คั่วเวลาน้อยๆคือไม่เมื่อยนานถ้าใครชอบเข้มข้นชอบขม
อืม อ๋อ
ต้องคั่วนานขึ้นมาอีก
ซึ่งต้องใช้ไฟ ประมาณนี้เดียวกันถูกไหม
ครับ จริงๆแล้วใช้ไฟแรงนั่นแหละถ้าแรงมากอะไม่ไหวครับเราก็ร้อน
อ๋อ
ก็เลย
เปิดแอร์ไม่ได้ฮะ
จุดประสงค์ที่เราวอร์ม
<chuckles> เปิดอ๋อคั่วกาแฟแต่เปิดแอร์
ใช่จะได้เย็น
อ๋อก็ดีนะคะได้คั่วได้นานหน่อย
ใช่ใช่
แล้วเม็ดกาแฟจะร้อนไหมล่ะครับ
<chuckles>
อ๋อสวยแล้วใกล้เคียงเอาลงจานเลยครับ
คุณผู้ชมฮะคุณผู้ชม หลังจากที่เราคั่วไป เกือบ20 นาทีนะฮะตอนนี้ก็ผ่าน มีเดียมมานี้ถึงขั้นที่
And dark เขาเรียก and dark
and dark
ครับ
คล้ายๆ and then นะครับ
อ๋อ
and dark
ถ้า dark จะเข้มกว่านี้
หลังจากที่เราบดแล้วจะส่งต่อไม้ให้กับน้องฟ้า
ค่ะ ได้เลยค่ะมาเลยค่ะ
ไป drip ต่อนะ
ส่งต่อมา
<laughs> อ่ะ
ส่งต่อมาค่ะ
นี่โอ้โห
มาใส่นี่
ไม่ใช่วิ่งผัด ดู โอ้โห
อ๋อ <laughs> รอดตัว
ลีลา เหลือกิน
ตรงกลางครับคนตรงกลาง
ตรงกลาง
อีกนิดนึง ครับรอคราวนี้พอ รอให้เขาคายแก๊สหรือบูมก่อน
รสชาติเป็นไง
อืมหอมอ่ะมันหอม
หอม
หอมค่ะ
ขมนิดๆ
ขมนิดๆใช่ เหมือนความรักของเราเนี่ยแหละค่ะ
แต่ละ อย่าพูดเอาละแหมต้องบอกว่าวันนี้เราครบเคราะห์เลย
ใช่ค่ะ
ทั้งคั่วบดดิบดื่มคงต้องให้คุณวิไลนะฮะฝากเผื่อว่าหลายๆคนแวะไปผ่านมาที่นายูงของอุดรครับ
ครับ ถ้ามาอุดรธานีนะครับมาไม่ถึงศูนย์ไม่ได้คั่วกาแฟ บดกาแฟและชงกาแฟด้วยตัวเองถือว่ามาไม่ถึงอุดรนะครับ ที่ศูนย์เรียนรู้กาแฟครบวงจรวิไลคอฟฟี่ครับ
นะก็อย่าลืมแวะมาแล้วกันนะฮะมีทั้งหลายๆ
มีทริปเที่ยวด้วยนะ
ใช่ทริปมินิหรือว่าทริปยาว
มีหมูป่าอะคาเดมี่ให้ ดูด้วย
หมูป่าอะคาเดมี่13 ตัวหรือเปล่า
อันนี้เกิน
ก่อน13ปรากฏว่ามันไม่ออกจากถ้ำ2ตัวเหลือ11ตอนนี้ติดอยู่ในถ้ำอยู่
อ๋ออีก2ตัว งงตรงจุดนี้นะ มาให้หายสงสัยมาคลี่คลายคำตอบได้นะครับรวมถึงทุกขั้นตอนของการได้ดื่มกาแฟที่นี่เลยวิลัยกาแฟ
โดยเฉพาะคอกาแฟไม่ควรพลาดนะคะ
ขอบคุณคุณวิไลนะครับ
เมืองรองสวยทุกที่เท่ทุกเวลา
Amazing ไทยเท่ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
นี่กินจ้ากินจ้ากินจ้า
ฟ้าจะบ้าเหรอ ตัวที่อยู่นี่โอ้
เหมือนเลย
นี่เราอยู่ที่นี่ไร่ชัยสวนฟาร์ม ของน้องวิถีที่นายูงเสีย ดูรายการเที่ยวมั้ยYOU แล้วอย่าลืมนะจ๊ะ
ต้องทำอะไร
กด subscribe หน่อยกดหน่อยกดหน่อย
กินต่อ
การได้ออกไปเที่ยวเมืองไทยทำให้ผมรู้ว่าบางทีดวงตาที่สวยที่สุดอาจไม่ได้อยู่บนใบหน้า ถ้าจะบอกว่าคนที่นี่หวานที่สุดในโลก ก็คงจะจริง
พี่โรมากับปราลูกเบรตัวเย็ดเย็ดนี่แหละเขาจึงสร้างย่อยเยอะๆมาจากมัน
แบบนี้สินะสิ่งเล็กๆอาจเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวมหัศจรรย์ เมืองไทยสวยทุกที่เท่ทุกเวลา Amazing ไทยเท่
Santafe steak เฉลิมฉลองภาพยนตร์ยิ่งใหญ่แห่งปี Angel Steak ราคา 149 บาท 1 กุมภาพันธ์ถึง 25 กุมภาพันธ์นี้เสิร์ฟความสุขทุกสถานี
The last of her kind, she's threatening the natural order of things.
That's not the way it has to be.
อาลิต้า 13 กุมภาพันธ์นี้ในโรงภาพยนตร์
ซานตาเฟ่เสิร์ฟความสุขทุกสถานี
โอ้โหเป็นไงวิทยายุทธสุดยอดเหลือเกินตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่นายูงของจังหวัดอุดรธานีและตอนนี้เราไม่มีแค่2เรามา3เลยสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผม
พี่กิตติชัย พักมี
ครับ
คงต้องชี้แจงแถลงไขในเรื่องของตำแหน่งก่อน
อ๋อครับผมกิตติชัย พักมีนะครับเป็นหนึ่งในคณะกรรมการโอท็อปนวัดวิถีบ้านนายูงนะครับผมแล้วก็เป็นอีกตำแหน่งก็เป็นสมาชิกสภาเทศบาลของที่นี่ครับผม
หลายตำแหน่งเลยทีเดียว
หลายตำแหน่ง
ครับผม
ควบหลายตำแหน่ง
นายกนี่เมื่อไหร่คะ
เอานายกนี้อ๋อคงจะชาติหน้าครับผมแล้วล่ะครับ
เอางี้ดีกว่าให้พี่กิตติชัยชี้แจงแถลงไขคร่าวๆของที่นี่มีอะไรให้กับรองรับนักท่องเที่ยวบ้างครับ
อ๋อครับผมจริงๆหมู่บ้านเรานะครับเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวใหม่นะครับจริงๆทัศนียภาพของเราธรรมชาติของเราจริงๆสวยงามมากนะครับแต่ว่าด้วยเรานะครับยังไม่มีประสบการณ์ด้านท่องเที่ยวเราเพิ่งได้รับการสนับสนุนจากทางรัฐบาลโดยท่านนายกนะครับกิจกรรมที่ท่านให้มาด้วยงบสนับสนุนบางส่วนทำให้เราตอนนี้ครับเริ่มเปิด โซนที่เป็นธรรมชาติของเราไม่ว่าจะเป็น บัวหลวงนะครับซึ่งปกติจะสวยงามมากไม่แพ้บัวแดงทะเลบัวแดงที่เรามีที่อุดรนะครับ เรายังคล้ายๆว่าเราเพิ่งขุดขึ้นมาใหม่เพิ่งค้นพบนะครับจริงๆถ้ากิจกรรมยามเย็นเราสามารถล่องเรือไปชมบัวในสไตล์แบบธรรมชาติ
อันนั้นคือบัวธรรมชาติเลย
บัวธรรมชาติครับเราไม่ได้ปลูกครับเป็นบัวที่ โตขึ้นธรรมชาติจากธรรมชาตินะครับไม่ได้เอามาปลูกแรงสิ้นนะครับนี่คือกิจกรรมแบบธรรมชาติแต่ถ้าชอบแบบ รถโผน
Adventure
เราก็ยังมีให้นะครับผมก็ตรงนู้นนะครับยอดต้นไม้นะครับผม
ไอ้ปีนขึ้นไป
ให้ลูดต้นไม้ลงมา
ไม่ใช่ครับผมให้ไปฝั่งโน้นโดยเรา
เขาเรียกกิจกรรมคือ
โหนสลิงข้ามอ่างเก็บน้ำครับผมห้วยน้ำราง
zipline
zipline
อ๋อแล้วถ้าซิปแตกได้ไหมฮะ
ถ้าซิปแตกนี้ก็โอ้โหตัวใครตัวมันเลยครับผม
คือในเรื่องของกิจกรรมก็มีทั้ง zipline ข้ามจากฝั่งนี้ไปฝั่งโน้นระยะทางประมาณ
น่าจะเกือบ150 เมตรได้ตอนไปทางอากาศครับตอนกลับทางน้ำครับผม
มีไปแล้วไม่มีกลับมาไหม
ไปแล้วไม่กลับมานี้ต้องเคลียร์กันเองนะครับกลับทุกคนครับไปแล้วกลับ
เดี๋ยวคงได้ลุยกันนอกเหนือจากมี zipline แล้วมีอะไรอีกครับกิจกรรม
ผมด้านนู้นเราจะมีฟาร์มแพะนะครับซึ่งเป็นแพะที่เราเลี้ยงกันมานับ10 ปีแล้วไม่ใช่ว่าจับแพะมารอต้อนรับนักท่องเที่ยวคือแพะเขาอยู่ตรงนั้น
คือเป็นการจับแพะมาชนแกะ
ไม่ครับ
โอ้
ไม่มีครับตอนนี้มีแพะครับผม
มีกิจกรรมไปหาแพะให้อาหารแพะ
ให้อาหารแพะครับ
แล้วก็มี
อาชมก็เป็นวิถีชีวิตของเราคือบ้านเรานะครับกิจกรรมหลักอาชีพของเราคือกรีดยางเราจะมีสาธิตการกรีดยางพาราซึ่งเป็นอาชีพ หลักของเรา
ดีจังเลยการกรีดยางแต่ถ้าเราไม่พอใจจ้างกรีดหน้าไหมฮะ
อ๋อแล้วกรีดหน้า
ก็พอค่ะไม่ต้อง
กรีดขั้นนี้เนาะ
แต่พี่ชอบในส่วนอะไรบ้างโฮมสเตย์ห้องพักสวยมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวห้องน้ำ
อ๋อเหรอที่นี่มีกี่ห้องอะ2 ห้อง
ที่นี่มี3ห้องครับผมอันนี้ก็จะเป็นห้องแบบคู่ครับผมนอน2ท่านนะครับผมหรือจะแอบนอน3ก็แล้วแต่ถนัด
นอนคู่หรือนอนขี้แล้วแต่
แล้วแต่
ถ้านอนขี้กูไปนอนห้องนี้
นอนขี้ห้องนี้ครับผม
แอบถามสนนราคาครับ
ห้องนี้นอน2ท่านนะครับระเบียงติด อ่างเก็บน้ำแค่500 บาท
ต่อคืนเหรอ
ต่อคืนครับหรือถ้ามาแบบกลุ่มหมู่คณะนะครับนอนได้เกือบ15 ท่านถึง20 ท่านแค่ 1,500 บาทครับพร้อมปิ้งย่างครับผม
อ๋อมีพร้อมปิ้งย่างด้วย
พร้อมปิ้งย่างครับ
ปิ้งย่างแพะ
ไม่ครับปิ้งย่างเอาเองแต่เราเตรียมอุปกรณ์ไว้ให้
โอ้ดีจังอันนี้มีอยู่3ห้องที่รองรับ
ครับผม
แจ่มมากตอนนี้คงต้องไปขอลุยกิจกรรม adventure ก่อน
ได้
โอเคขอตัวก่อนครับ
ครับโอเคครับผม
ค่ะ
ครับ
ระหว่างที่เรารออุปกรณ์นะครับตอนนี้น้องฟ้าเขาแอบไปนั่งทำใจอยู่ซิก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 นี่เราเจอนี่เลยหน่วยกล้าตายน้องโอ๊คใช่ไหมลูกน้องโอ๊คอยู่ที่นี่นานนะครับ นานแล้วตั้งแต่เกิด เป็นคนนายูง อุดรวันนี้ต้องบอกว่าโอ๊คจะมาโชว์ความสามารถ โดดน้ำลงไปแล้วไม่ต้องขึ้นมาเลยใช่ไหมลูก แล้วโชว์อะไรนี่โชว์อะไรโชว์อะไร โหนี่เหรอเอาแจ่มๆนะท่าเด็ดๆนะนี่เราดูโชว์จากน้องโอ๊คณ บ้านนายูงเชิญฮะน้องโอ๊ค นี่
ให้พ่อละ
โอเค
ให้พ่อโต๊ะไปเลยเดี๋ยว
เอาละ
ไปนั่งก่อน โอเค
โอ้โห เดี๋ยว ครับ เฮ้ยสนุกอ่ะ เฮ้ย
อย่าปล่อยนะลูกอย่าปล่อย
เฮ้ย
ไม่ต้องโดดนะลูกไม่ต้องโดด เดี๋ยวเปียก
และไม่เป็นการเสียหน้าของรายการเที่ยวมั้ยYOUนะครับขอเรียนเชิญน้องฟ้าครับผม
พิธีกรครับ
ขอเรียนเชิญนะคะมาแล้วนะคะ
ไม่กล้า
ไม่กล้าค่ะ
ไม่เอาอ่ะ
กลัวลงไปแล้วน้ำเขาเสีย
ไม่กลัว ตุ้ม เชือกตุ้มลงมาเลยไม่เอาอ่ะเราเอาของจริงดีกว่าซิปไลน์
โอเคฟ้าจะบอกพี่เสิร์ชก่อนนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยฟ้าเป็นคนกลัวความสูง
จริงป่ะ
จริงค่ะนี่เรื่องจริงเลยนะคะ แต่วันนี้ฟ้าจะยอมโดด
ยอมโดด
เพื่อรายการเที่ยวมั้ยYOUนะคะ
นี่คือช็อตสุดท้ายของการใส่เสื้อผ้าหรือว่าใส่ชูชีพของคุณฟ้าคณิกา
แล้วก็โดยส่วนตัวแล้วเมื่อกี้เพิ่งไลน์ไปสั่งพวงหรีดไป
อย่าพูดอย่างนี้ อารมณ์เสียเอาล่ะตอนนี้เราก็อุปกรณ์พร้อมมาก
ใช่เราจะเป็นหน่วยกล้าอาย
และเคยได้ยินไหมหน่วยกล้าอายเคยได้ยินไหม Lady First ไง
แม่เสียสละจริงๆนะ
Lady First
ไปค่ะตามฟ้ามาเลย
ขอให้โชคดีนะฟ้านะ
ขอบคุณค่ะ
Bye bye คุณผู้ชมฮะ ตอนนี้ ใจเต้นแรงมากแค่ไหนฮะแค่นี้พอใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เอาครับผมคุณผู้ชมไปนะครับผม เย้ ผู้ชม รอดตายแล้ว ขาสั่นมากครับผมผู้ชมตอนนี้ผมไปต่อครับ เป็นไงล่ะ
เดี๋ยวขาเขินที่สั่นไปหมดแล้วนะ
สั่นแหมไม่สั่นเลย
ไม่เลยค่ะโอ้โหนี่ถือว่ากล้าหาญมากเลยค่ะ
ฟ้าเคยดีมันมาว่าการแสดง จริงๆไม่ได้กลัวนะ
แล้วเมื่อกี้ทำไมร้องเสียงดังขนาดนั้นคะ
ให้ดูน่ากลัวจริงๆก็ธรรมดา ผู้ชม ผมรอดตายแล้ว แล้วเมื่อกี้สั่นนะไม่ได้สั่นนะเป็นการแสดง
เป็นข้อเข่าอยู่แล้วที่มันเป็นอยู่จริงๆ
แสดงเสมือน <laughs> เรียกว่าเรามาเป็นแพ็คคู่เป็น buddy สู้ตายกันมากับการ zipline แต่ถ้าเราเล่นมากมายซิปอาจจะหลุดได้ซิปแตกเลยทีเดียว
โอเค
เอางี้เรียกว่าเล่นเสร็จปุ๊บเริ่มจะหิว
หิวอีกแล้วเหรอคะ
จัดให้ดีกว่ากับซานตาเฟ่เสิร์ฟความสุขทุกสถานีตอนนี้ก็มีโปรนะสเต็ก buddy
อิ่มคู่ในราคาสุดคุ้ม
ให้ไวให้ว่องนะจ๊ะกับความอร่อยที่รออยู่ที่ซานตาเฟ่เสิร์ฟความสุขทุกสถานี
รีบไปกันเลย
หิวแล้วเนี่ยเมื่อกี้เสียวเมื่อกี้เสียวมาก
สนับสนุนรายการโดย
ซานตาเฟ่เสิร์ฟความสุขทุกสถานี
Santafe steak เฉลิมฉลองภาพยนตร์ยิ่งใหญ่แห่งปี Angel Steak ราคา 149 บาท 1 กุมภาพันธ์ถึง 25 กุมภาพันธ์นี้ เสิร์ฟความสุขทุกสถานี
The last of her kind, she's threatening the natural order of things.
That's not the way it has to be.
อาลิต้า 13 กุมภาพันธ์นี้ในโรงภาพยนตร์
I found my love in Portofino.
สัมผัสกลิ่นอายและต้นตำรับอิตาเลียนพาสต้ากับ Agnesi Agnesi พาสต้าและซอสคุณภาพต้นตำรับแท้จากอิตาลี
Hybrid Outfitters
ยังอยู่ที่ณวัดวิถีที่นี่นะฮะกับนายูงนอกเหนือจากจะมี zipline แล้วนี่มีการให้นมแพะด้วยสวัสดีครับ เป็นกิจกรรมให้นมแพะมีให้นมนี่กล้วยเหรอครับกล้วยแพะก็กินเหรอครับ
ตัวใหญ่ก็กินกล้วย
อ๋ออันนั้นก็ด้วยใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่ใช่
อันนี้ค่ะ
ชิงตัดหน้าก่อน คือไม่ทราบถ้าเราไม่ให้แพะเราให้ตัวเองได้ไหมฮะ
ใช่ไหมคะ
อันนี้ด้วย
ไปดูสิ
เหมือนนะเนี่ย นี่อะไร
นี่ไง
นมให้ตัวเล็กครับตัวใหญ่ไม่กิน
อ๋อให้ตัวเล็กตัวเล็กไม่ได้ตัวเล็กนี่ตัวเล็ก อุ้ยมีชนด้วย ตัวเล็กนี่ลูก
หิวมากเลย หิวมากเลย
ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่ลูก เรียกว่าเราให้ทั้งตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่
เอาเหรอคะ
อุ้ย
มา
อุ้ย
ไม่ต้องแย่งกันนะ
เอาเลยลูก สุดยอดเลยอ่ะ
เสร็จแล้วเดี๋ยวหนูจะได้ทานต่อ
ลูก
โอ้ย
หุย
รังแกกัน
มันเอาเขาชนอ่ะ นี่ลูก อุ้ย
หมดแล้ว นี่กินอันนี้ไหม โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ยำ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  โอ้โหมีกระชากมีกระชาก
เร็วมันตัวนี้มัน
แหม
ลูกกินไหมลูกตัวเล็ก พี่นั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งนี่ได้มาตัวหนึ่งได้ปลากระโห
ตอนนี้ตกด้วยไก่สดเท่านั้นนะคะถึงจะขึ้นมา
เมื่อกี้เราก็ไปเลี้ยงแพะโอ้โหต้องบอกว่าจริงๆแล้วนะนอกเหนือจากแพะแล้วยังมีวัวนะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้วัวเขาบอกยังไม่ถึงหน้าวัว
หน้าบัว
ฮะ
บัวชมบัวค่ะ
อ๋อเหรอ พี่พูดจริงพูดเล่นอ่ะ
พูดจริงๆ
บัว
บัวค่ะ
บัวแดงไหม
บัวแดงแต่ว่าต้องรอเดือนหน้านะคะ
พูดถึงที่นี่นะเขามีเพลงเกี่ยวกับบัวแดงด้วยเคยฟังเพลงบัวแดงไหม บัวแดงไอ้เพื่อนยากไม่จาก
หนูก็มีเหมือนกันเห็นบัวแดงแสดงในใจ
โบไม่ใช่เหรอพี่ก็บัวลอยด้วยเมื่อกี้เห็นพี่เห็นมีกระต่ายด้วยเขาเรียกกระต่ายริมบึงด้วย
ใช่ค่ะเป็นกระต่ายป่าก
ระต่ายป่ากระต่ายป่าตัวน้อยชมอยครับโอ้เพลงเก่ามากหนูไม่ทันใช่ไหมเอางี้ดีกว่าหลังจากที่เราพักจากการเลี้ยงแพะตอนนี้เราเลี้ยงคุณผู้ชมดีกว่าเลี้ยงเลยเป็นรางวัล
แจกอะไรซะหน่อยเนาะ
เป็น travel set 5 เซต5รางวัลให้กับคุณผู้ชมจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคำถามทั้งหมด17ข้อถามว่า
ข้อที่1
ครับผม
คุณคิดว่า
นายกคนใหม่
ไม่เล่นอันนั้น
ไม่เอาใช่ไหม
ไม่เอาไม่เอา
เราถาม2ข้อพอ
ขาก้าวเข้าไปหนึ่งข้างแล้วนะ
โดนปรับทัศนคติคำถาม2ข้อถามดีกว่า
ถามว่าถ้าคุณนึกถึงจังหวัดอุดรธานีคุณนึกถึงของดีอะไร
ของดีเมืองอุดรพร้อมเหตุผลด้วยส่งคำตอบมาผ่านทาง Facebook ของเรารายการเที่ยวมั้ยYOU ให้ไวให้ว่องช้าอดหมดสิทธิ์ไม่ได้ travel set นะจ๊ะจะบอกให้อันนี้พี่ขอ travel ต่อ travel ต่อนะ
Santafe steak เฉลิมฉลองภาพยนตร์ยิ่งใหญ่แห่งปี Angel Steak ราคา 149 บาท 1 กุมภาพันธ์ถึง 25 กุมภาพันธ์นี้เสิร์ฟความสุขทุกสถานี
The last of her kind, she's threatening the natural order of things.
That's not the way it has to be.
อาลิต้า 13 กุมภาพันธ์นี้ในโรงภาพยนตร์
I found my love in Portofino.
สัมผัสกลิ่นอายและต้นตำรับอิตาเลียนพาสต้ากับ Agnesi Agnesi พาสต้าและซอสคุณภาพต้นตำรับแท้จากอิตาลี Agnesi พาสต้าและซอสคุณภาพต้นตำรับแท้จากอิตาลี
จ้าเรามาที่สวนเพลินมาร์เก็ตแถวพระราม 4และเรื่องเราสืบเสาะมาว่าที่นี่เขามีร้าน
เป็นอาหารคลีน
ใช่
ดูตรงนี้
จะพ่อและผู้ที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวของอาหารคลีนและเขาใช้วัตถุดิบดีมาก
นอกจากตากล้องของเรา
สวัสดีครับครับ คุณ
สวัสดีค่ะ
นี่พูดจาดีๆหน่อยเป็นคุณหญิง
นะ
ชื่อกีรติ กีรติโรจนะกีรติการจากเรื่องข้างหลังภาพคุณหญิงกีรติโอ้โหชื่อเป็นคุณหญิงมากเลยเอางี้ดีกว่าในช่วงเวลาของ Agnesi จานนี้เด็ดนะครับเราสืบทราบว่าที่นี่เขาใช้เส้น Agnesi เหมือนกันนะครับจานแรกครับสัปดาห์นี้คุณเพร์ลแนะนำเป็น
อันนี้เป็นสปาเกตตี้ไก่ผัดฉ่านะคะ ใช้เส้นเบอร์
3
3หลายๆคนอาจจะบอกว่าแบบเฮ้ยสปาเกตตี้มัน healthy ยังไงวะอะไรเงี้ยมันไม่แต่ว่าจานเนี้ยคือโอเคเราใช้ไก่ที่เราใช้เนี่ยจะเป็นอกไก่
อกไก่
ก็คือจะไม่มีติดหนังแล้วก็กินแล้วเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยโปรตีนเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ฮะคุณผู้ชม คือดูจากหน้าตาเหมือนแห้งๆแต่พอเข้าปากอร่อย
เรียกผมบ้างสิเรียกผมบ้างส่ง
ผมต้องให้คุณเพร์ลได้ฝากและรวมถึงความพิเศษที่คุณเพร์ลฝากถึงแฟนรายการเที่ยวมั้ยYOUด้วยว่าพิเศษยังไงครับฝากเลยครับ
ค่ะก็ขอฝากร้านเผาผ้าไว้ในใจของทุกๆคนด้วยนะคะก็อย่างที่บอกกันบอกว่าปีใหม่นี้ได้เริ่มต้นทำอะไรกันบ้างหรือยังถ้าหนึ่งใน New Year Resolution เป็นเรื่องของรักสุขภาพก็ขอฝากร้านเผาผ้าไปอยู่ในใจด้วยนะคะสั่งได้ผ่านเว็บไซต์แอปพลิเคชันแล้วก็วันนี้ทางเพร์ลมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะให้กับทางลูกค้าทุกคนที่ชมรายการอยู่ทางนี้ก็คือใส่โค้ดเลยเขียนว่าเที่ยวมั้ยYOU เนาะในหน้าแอปพลิเคชันนะคะลดไปเลย100 บาทสั่งขั้นต่ำ200 บาทก็คือเท่ากับลดไปเลย 50% แล้วก็ข้อมูลเพิ่ม
สั่งเลย ที่บ้านหลายคนอ๋อเหรอฝากไว้แล้วกันนะกับพอผ้าเดี๋ยวจะมีโอกาสแวะมาอีกสักครั้งหนึ่งกับความอร่อยโดยเฉพาะอาหารคลีนฟู้ดด้วยนะฮะวันนี้ขอบคุณคุณเพร์ลนะครับไปก่อนนะ
ขอขอบคุณ
Agnesi พาสต้าและซอสคุณภาพต้นตำรับแท้จากอิตาลี
หลังจากที่เราให้อาหารแพะเสร็จแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้พี่ติดต่อหนึ่งท่านเอาไว้
ค่ะ
พร้อมอาวุธ ครบมือ
ค่ะ
พร้อมที่จะกรีดฟ้าแล้ว
เอาใจเย็นก่อนดีกว่าค่ะใจ
สั่งเก็บฟ้า สั่งเก็บฟ้าเลยนี่ไม่ใช่ใครอื่นพี่อาคมสวัสดีครับ
อ่ะ
นี่เห็นไหม
พี่อาคมเฉ่งไล่
ใช่หลังจากที่แขวนสตั๊ดโอ้ยแขวนนวมนะฮะเดี๋ยวฟ้าอยู่ทางนู้นดีกว่า
ใช่ค่ะ
ตรงนี้เธออีกครับฟ้าเธออีกเธออีก
อ๋อ
ฟ้าออกไปเลยครับผม
อ๋อที่เชิญฝากเนี่ยนะคะ
ถามพี่อาคมครับพูดถึงเรื่องของงานกรีดยางที่นี่อุดรนี่เขากรีดยางกันเหรอครับ
ครับ
ขั้นตอนในการกรีดยางเป็นไงบ้างคะพี่
ขั้นตอนครับถ้าเราก็กรีด
ค่ะ
เริ่มกรีดตั้งแต่ตี 1บางคนก็ตี
กรีดที่หนึ่ง
3ตี 4ก็มีครับเขาจะกรีดช่วงอากาศมันเย็น
อ๋อ อ๋อฮะ
ถ้าเรากรีดสายมันโดนแสงแดดเนี่ยหน้ายางจะแห้งยางจะไม่ไหล
อ๋อถือถ้ามาสายเนี่ย
ครับ ใช่
เมียพี่เขาจะกรีดหน้าแทน
ครับ
ทำไมไม่ยอมกรีดยางอ๋อครับผมแล้วผลผลิตช่วงนี้ดีไหมฮะ
ก็ดีครับช่วงนี้ ถ้าหน้าแล้งถ้า ใบมันออกใหม่เขาก็หยุดกันแล้ว พักเลยครับ
อ๋อคือไม่ได้กรีดตลอดทั้งปีใช่ไหมคะ
นั่นแหละ ครับพฤษภาค่อยเปิดใหม่
อ๋อ
แล้วผลผลิตที่ได้นี่เอาไปแปรรูปหรือว่าส่งที่ไหนครับพี่
ส่วนมาก พวกเราทำนะจะขายขี้เขาเรียกขี้ยางเนี่ยครับอย่างเต็มถ้วยอย่างนั้นนะถ้าได้3 เดือนเราก็จะแกะออก แล้วก็ไปขาย
อ๋อเดี๋ยวตอนนี้เราจะข้ามฝั่งกลับไปณจุดเดิมนะฮะขอบคุณพี่อาคมนะครับ
กลับไปฝั่งนู้น
ครับผมครับครับ
มากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
เรียกได้ว่าครบครันกิจกรรมที่นี่นะครับเมื่อกี้เราก็ zipline ไปแล้ว
ค่ะ
ไหลเลยทีเดียว
ไหลไปไกลเลยนะคะ
แล้วก็ ใช่ไปให้นมแพะนะฮะแล้วไปกรีดยางด้วย
ค่ะแล้วมาถึงตอนนี้นะคะเราก็ต้องให้พี่กิตติชัยนะคะฝากที่นี่นะคะเมืองรองนะคะจังหวัดอุดรธานีซึ่งไม่เป็นสองรองใครค่ะ
เยี่ยมเลยครับ
ครับผมยังไงก็ฝากนะครับชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถีนะครับที่บ้านนายูงอำเภอนายูงนะครับเราเป็นชุมชนท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับแต่เราเพียบพร้อมไปด้วยทรัพยากรเรื่องท่องเที่ยวเรื่องธรรมชาติแล้วก็กิจกรรมที่มีทั้งแนวธรรมชาติและแนว ผาดโผนนะครับผมยังไงก็ฝากนักท่องเที่ยวนะครับให้โอกาสทุกคนได้มาโอกาสเยี่ยมเรานะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับฝากด้วยนะครับชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถีบ้านนายูงครับผม
ครับผมโอเคขอบคุณนะครับพี่
ครับผม
ขอบคุณมากเลยค่ะ
หลังจากที่เราผ่านทั้งสองแนวแล้วตอนนี้ได้เวลาแนวนอนครับผม
อันนี้
เนี่ยเป็นแนวเนี่ย
ง่วงแล้วเหรอคะ
ไม่แนวนอนละ
ง่วงแล้วเหรอ
ไม่แนวนอน happy นะกับการได้มาเปิดมุมมองใหม่กับการมาเที่ยวเมืองรอง
ค่ะ
ที่ หนองคาย
ใช่ค่ะคุ้มมากเลยนะคะ
ใช่
60 บาทแต่ว่าวิวนี่หลักล้านเลยนะ
จาก8ห้องนี่คือห้องไฮไลท์เลย
นะครับ
ยังไงครับ
ไฮไลท์คือนะครับผมซึ่งทุกท่านนะครับผมต้องได้ใช้ความสามารถของทุกคนนะครับ น้ำหนักที่จำกัดเอาไว้ 145 กิโล
เอาละฮะคุณผู้ชมผมจะรอดไหมนะฮะนี่คือไฮไลท์
พี่เต๋อสู้สู้พี่เต๋อสู้สู้พี่เต๋อสู้สู้
โอ้โห
นี่กินจ้ากินจ้ากินจ้า
ฟ้าจะบ้าเหรอ
ก็ให้อาหารแพะไงคะ
ตัวจริงอยู่นี่โอ
อ๋อ้แหมฟันเสมือนเลย
นี่เราอยู่ที่นี่ไร่ชัยสวนฟาร์มของนวัตวิถีที่นายูงเสีย ดูรายการเที่ยวมั้ยYOU แล้วอย่าลืมนะจ๊ะ
ต้องทำอะไร
กด Subscribe หน่อยกดหน่อยกดหน่อย
ย่ำกินต่อ